คนที่เกิดพฤหัสบดี จุดของเสน่ห์ของเขาเนี่ย ที่น่าสนใจคือ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำทำไมคนเกิดพฤหัสบดีถึงมีเสน่ห์จากการกล้าคิดพูดทำ เพราะพฤหัสบดีนั้นสะสมความรู้มาเยอะไง เขาก็เลยมีความมั่นใจไงเวลาจะพูดอะไรในพฤหัสบดีนะคนจะต้องฟัง ไม่ใช่ฟังเขาพูดเก่ง แต่ฟังเพราะเชื่อถือใน สิ่งที่เขาพูดว่ามันจริง เชื่อถือในความรู้ ที่เขามีว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็ จะทดลองนำไปทำทำนองนี้อย่างน้อยที่สุดเลยอ่ะข้อมูลที่พฤหัสบดีอ่ะเขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีโอกาส ที่จะอ้างอิงทฤษฎี แล้วเมื่อเอาไปรู้ไปดูไปทำเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์กับคนส่วนมากเนี่ย จึงเป็นไปได้สูง ที่คนเกิดพฤหัสบดีนั้นน่ะจะมีคนนับหน้าถือตา แล้วก็จะมีชื่อเสียง หลายๆคนนะที่เกิดพฤหัสบดีนะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำองค์กร เอ่อเป็นเอ่อ ถ้าเป็นศาสนานี่เหมือนเป็นศาสดาเนาะเป็นครูบาอาจารย์แน่นอนเพราะว่าคนที่ มีการสั่งสมความรู้มาเยอะใช่ไหม ก็จะมักจะเอาความรู้นั้นน่ะ ไปบอกไปเล่าไปกล่าวไปสอน ดังนั้นเสน่ห์ของคนเกิดพฤหัสบดีจะเป็นเสน่ห์เหมือนกับมวลชนคนหมู่มาก คนทั่วไปหลายๆคนเวลาเจอพระหัสบดีอยากจะเข้าหามาขอความรู้ขอความเมตตานะเหมือนกับมีบารมีเออใช้คำว่างี้ว่ามีบารมีลึกๆในใจพระหัสบดีเป็นคนที่กล้านะ กล้าที่จะ เดิมพันเออ กล้าที่จะ ทำอะไรแบบเสี่ยงๆเหมือนกันนะ เพราะว่า จริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบเสี่ยงโดยตรง แต่พระหัสบดีเขามั่นใจในสิ่งที่เขารู้ คือในความเป็นจริงพระหัสบดีมักจะมี ข้อได้เปรียบคนอื่นหลายๆอย่าง คือไปรู้อะไรอ่ะมากกว่าคนอื่นไง พอรู้มากกว่าคนอื่นเสร็จ มันก็เลยกลายเป็นว่า พอจะเดิมพันอะไรกับใครเนี่ย กล้า เหมือนเหมือนรู้วงใน <laughs> ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยคือรู้ว่าเขาจะ เล่นกันอะไรยังไงก็ซื้อหุ้นถูกตัว เวลาพระหัสบดีเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ เขาจะลอบสังเกตคนที่เป็นเป้าหมายเขา อันนี้เป็นความลับนะ แล้วเขาจะวิเคราะห์เจาะลึก ว่าเป้าหมายเขาเนี่ย มีจุดอ่อนอะไร เพื่อที่จะ เอาชนะใจ ใช่ไหมอ้าวคนเราเวลา จะ ทำอะไรแบบชนะใจคนเนี่ย ก็มีทางเลือกอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็ปล่อยตามธรรมชาติลุยๆไปเลย คิดพูดทำอะไรก็ทำแบบธรรมชาติไป แบบที่สอง ก็พยายามที่ ทำตัวเองอ่ะให้ดีที่สุดอ่ะโดยที่ไม่ต้องสนใจว่า มันจะเป็นยังไงรู้แต่ว่าเราจะแบบ แต่งเนื้อแต่งตัวทำกิริยาวาจาวางแผนอะไรให้ดี อ่ะสมมติอาจารย์เปรียบเทียบนะ สมมติว่า คนน่ะ ที่เจอเป้าหมายจะเข้าไปจีบเขาเนี่ย ถ้าเกิด เป็นแบบแรกคือเป็นธรรมชาติที่สุดเข้าไปจีบเขา คล้ายๆพวกคนเกิดวันอังคาร เป็นธรรมชาติเป็นตัวเองมากเข้าไปจีบก็เลยเฮ้อย่างง้นอย่างนี้ ไม่ไม่ต้องแบบว่ามีการปรุงแต่งอะไรนี่คืออังคาร ถ้าแบบที่สองแบบวันพุธ วันพุธเนี่ย จะวางมาด ที่ดี ค่อนข้างที่จะ มีความภูมิฐาน มีการแต่งเนื้อแต่งตัวการวางท่ากิริยาวาจาข้าวของเครื่องใช้ดูดีอ่ะดูดี นี่คือวันพุธ แต่นั้นพฤหัสบดีเนี่ยจะเน้นกลยุทธ์ <laughs> โรชื่อจะมาวิเคราะห์ว่าอืม จุดอ่อนจุดแข็งของเป้าหมายเราเป็นอย่างไร เขาชอบไม่ชอบอะไร เราจะต้องทำอย่างไรให้ถูกใจเขาทำนองเนี้ยทำนองเนี้ย คือพฤหัสบดีเนี่ย จะมีลักษณะของการวางกลยุทธ์ <laughs> หรือว่าการวิเคราะห์ ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าชอบ ที่จะใช้ ทฤษฎี ใช้ องค์ความรู้ต่างๆมาทำการ ประยุกต์ นะ ให้มันเข้ากับเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอไม่ใช่แค่เรื่องถึงการเข้าไปผูกสัมพันธ์กับคนนี้นะแต่หมายถึงทุกทุกเรื่องเลยในชีวิตพระหัสบดีชอบทำแบบนี้ คือชอบใช้สิ่งที่ตัวเองไปเรียนไปรู้มาเนี่ย พูดตรงคือเป็นลองของไง ลองดูว่าเอ้ยอย่างนี้มันได้ผลจริงไหมเออ แล้วก็ส่วนมากก็ได้ผลซะด้วยเพราะว่า ไอ้แนวคิดทฤษฎีหรือ สิ่งที่คนเขามาบอกมาเล่ากันใน ทั่วไปเนี่ย หลายต่อหลายครั้งมันมีการพิสูจน์มาแล้วไง พิสูจน์ซ้ำๆมาแล้วแล้ววันได้ผลไงพอพระสบดีเอาไปทำก็เลยได้ผลดังนั้น ถ้าจะพูดถึงการมีเสน่ห์ของเกินคนเกิดพฤหัสบดีก็น่าจะบอกได้ว่าจุดเสน่ห์ของเขามันมาจากจุดที่มันค่อนข้างที่จะชัวร์ว่า มันมีแผนมีขั้นมีตอนมา ตามที่ตัวเอง ไปรู้มา แล้วถ้าจะมองเสน่ห์จุดหนึ่งก็คือ เขามีสาระสำคัญในตัวเอง ที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวขึ้นมาได้ คนเกิดพฤหัสบดีนะ นับจากวันที่เราคุยกับเขาเราตกลงเป็นคนรักนั้นนะ เขาจะมีแผนมาให้เราเลยอืม ชีวิตของการคบหากัน จะมีแผนในการที่จะมั่นคง โดยการมีสินทรัพย์ จะต้องมีแผน กี่ปี เก็บเงินให้ได้เท่าไหร่ เมื่อมีสินทรัพย์นี้แล้วลงทุนอะไร จะมีลูกมีลูกปีไหนมีกี่คนแล้วอีกคนปีไหน หลังจากนั้นลูกจะเรียนอะไร แล้วชีวิตจะมั่นคงจากการลงทุนแล้วจะมีเวลาที่ได้ early retire มีชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ต้องทำงานไปใช้เงินกี่ปี ทางนั้นจะต้องเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่โอ้โห คิดเป็นฉากเป็นฉากนะ พระสัปดีก็เป็นคนแบบนี้ ดังนั้นถามว่า เสน่ห์ นะ เสน่ห์นะ ก็ จะมีสิ่งที่มันจับต้องได้ไง ดังนั้นพระสัปดีเนี่ย ถึงแม้จะไม่หวือหวา แต่ว่าเสน่ห์ของเขามันคือความมั่นคงที่เขาว่า จะมีให้ กับคนที่มาเกี่ยวข้องมาสัมพันธ์กับเขา เห็นภาพชัดเลยแหละว่า ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับคนพระสัปดีเนี่ย เรา จะมีความมั่นคงกับแผนชีวิตที่วางไปแล้ว ถึงแม้ว่า จะไม่ค่อยโรแมนติกนะ เพราะพระพระสัปดีนั้นน่ะ โดย ลักษณะประจำวันเกิด ตามตำราท่านว่าเป็นธาตุดิน แข็งหรือดินภูเขาเรานึกถึงภูเขาแข็งๆแต่ว่าใหญ่แล้วก็หนักแน่นมั่นคงนะ แล้วก็เพิ่มพลังได้ คนเกิดพฤหัสบดีนะ เวลาเพิ่มพลังแล้วมาหาอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะลงณเก้าโลกีณเก้าโลกีเนี่ยคือณอักขระวิเศษทั้งเก้าตัว วิธีการลงคือลงที่หน้าผากหนึ่งจุดแล้วก็ที่ต้นคออีกแปดจุด เมื่อลงที่หน้าผากจะทำให้คนเกิดพฤหัสบดีมีออร่า คนเห็นหน้าเห็นตารู้สึกว่าสว่างไสว รู้สึกว่าเจ็บใจ จะทำอะไรก็ได้ใจเขาหมด ลงที่ต้นคอแปดจุดนะ เป็นจักระที่ห้าซึ่งจะเป็นจักระหรือจุดรวมพลังที่ทำให้คนเขารู้สึก ถึงความพิศวาส จากที่เราเป็นคนแข็งๆจากที่เราเป็นคนที่วันๆก็พูดถึงแต่เรื่องการงานก็จะเป็นคนที่มีพลังเสน่ห์อย่างอย่างประหลาดขึ้นมาคนที่ได้พบเจอพูดคุยกับเราแล้วอดไม่ได้ที่ต้องคิดถึงอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยอีก นี่คือพลังของพิธีกรรมณหน้าทองที่เรียกว่าพิธีกรรมนะเก้าโลกีซึ่งอาจารย์จะลงให้คนที่เกิดพฤหัสบดีนะ ให้พลังมหาเสน่ห์มันประจุแรงขึ้นไปพวกเราคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าภูมิความรู้บวกกับพลังมหาเสน่ห์เราก็จะกลายเป็นคนที่ชนะใจคนนะ แล้วก็ได้ทั้งหมดที่เราอยากได้ ทั้งมีความน่าเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วก็มีพลังมหาเสน่ห์ติดกับตัวนะพระหัสบดีรอคอยวันนั้นที่จะได้มาพบกันนะกับพิธีกรรมที่เรียกว่าณเก้าโลกีมหามนตราเทวาลัยอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคนเกิดพฤหัสบดีนะรอคอยวันที่ได้พบกัน เร็วๆ